นะครับ เดี๋ยวหมายแรกเราจะลงเหยื่อลูกกุ้งก่อนนะครับ
สวิงไหมสวิงไหม
ที่ตักกับพี่สวิงไหม
เอาขึ้นมาได้อยู่แล้ว
ไม่ต้องวัดอะเอา ไปแล้ว
มาแล้วครับ
มองเลย
ปลาม้าไซส์สวยครับ
เลยพ่อครัว นี่อร่อยชัวร์
ตักไหมตักไหม
เร็วเร็วเร็วติดต่อนะตรงเนี้ย ฮะ
เอสเอฟวิ่งอยู่
รู้ติดดีกว่า
สวิงไหมสวิงไหม
ไปที่ตักกับพี่สวิงไหม
บดี
นี่ใสสวย
อาบแล้วอาบแล้ว
มาเลย
เฮ้ย
ไอ้ที่สวย
ใสสวย
ถามอยู่สวิงไหม
ไม่มีใครตักให้เลยอ่ะ
ไม่ผมถือก่อน โอ้ยไม่ได้ลาบแล้ว
นะครับผม
เรียบร้อยเลย
ไอ้สวย
เดี๋ยวไม่เอาไม่
สวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมสวัสดีพี่ๆน้าๆนักตกปลาทุกท่านนะครับ วันนี้มาพบกับผมเช่นเคยนะครับ ช่องอัด Fishing ครับ วันนี้ได้มีโอกาสพาท่านผู้ชมมาออกหมายแม่น้ำเจ้าพระยานะครับวันนี้เปลี่ยนบรรยากาศกันบ้าง ตอนนี้เราอยู่ที่แพน้าอู๊ดครับอำเภอไชโย จังหวัดอ่างทองนะครับ แพน้าอู๊ดนี่ ผมก็มาลงเป็นครั้งแรกนะครับ อยู่ที่แพสีฟ้านะครับ
อยู่ลาบเลย
เรา มาลงแพตั้งแต่เมื่อวานแล้วนะครับเมื่อวานก็ก็จะมีปาร์ตี้กันนิดหน่อยนะครับอ่าก็ช็อตก็ไม่ค่อยได้ถ่ายนะครับ เอ่อมีปาร์ตี้กันครับ ก็จะมากะกลางคืนแล้วก็กะอีกกะเช้านะครับมาสองกะนะครับเดี๋ยวเช้านี้ก็เดี๋ยวตามลุ้นตามเชียร์กันนะครับ เราจะได้มีไซส์สวยๆมีช็อตสวยๆให้นาๆได้รับชมนะครับ ส่วน รายละเอียดพวกแพพวกอะไรเดี๋ยวผมจะลง ในใต้คอมเมนต์นะครับเดี๋ยวไป ไปดูว่าค่าแพเท่าไหร่หรือว่า <coughs> เวลาเขาออกยังไงครับ เดี๋ยวผมจะรีวิวแพ ให้ชมกันนะครับ ครับผมสำหรับหน้าแพนะครับ หน้าแพก็ ก็กว้างอยู่นะครับลงเบ็ดได้เยอะอยู่แล้วครับ
บอกแล้วเสื้อมันคนละตัวกัน
อันนี้ก็จะมีโต๊ะนะครับ โต๊ะไว้สำหรับนั่งเล่นนั่งทานข้าวนะครับ ก็จะมีมานั่งข้างหน้านะครับ ยาวนะครับ ส่วนทางนี้ก็จะเป็นมีถังน้ำแข็งให้นะครับ น้ำแข็งให้สองถัง แล้ว อันนี้ชุดครัวนะครับ
พี่คิดดูดิ
แล้วก็จะมี
เอาของแก
เตาแก๊สนะครับ แล้วก็จะมีเตาถ่านนะครับอ่าตัวนี้เป็นเตาปิ้งย่างนะครับ อันนี้ก็จะเป็น ชุดเอ่อล้างจานนะครับ เป็นซิงค์นะครับ ส่วนตรงนี้ก็จะมีที่เก็บจานแล้วก็แก้วนะครับ มีจานให้มีแก้ว แล้วก็จะเป็นหม้อ มีครกนะครับ ก็จะเป็นหม้อหุงข้าว
ไก่
มีกาต้มน้ำร้อนนะครับ
ไก่
เอาจอดกลางคลองเปล่า
เอาไปแล้วเลย
จอดกลางคลองเปล่า
แพนี้เป็นแพแอร์นะครับ
ไปตรงนี้
เออกด
แล้วไว้ข้ามไปดู
สุดยอดเลยว่ะ
ก็จะมีแอร์ให้นะครับ แล้วก็เป็น ชุดที่นอนนะครับ เป็นเตียงนะครับ ห้องก็ก็กว้างอยู่นะครับ
มีเสื้อนะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเปียกเปียก
อ๋อ วัดให้หน่อยไว้ให้หน่อยเอ้ย
ถ่ายเนี่ย
นี่ครับน้าเอกำลังวัดอยู่นะครับ พอดีรีวิวแพให้ดูอยู่ โอ้โห
ว่าเหรอ
แจ๋วเลยพี่
รอดดีกว่ามั้งกลับว่าแล้วเนาะ
เดี๋ยวไปชมกันต่อนะครับ
รอหมดแล้วได้ช็อต
สำหรับทางขึ้นนะครับ ก็ มีราวให้จับครับ แล้วก็ทางขึ้นก็สูงอยู่นะครับ ก็ประมาณนี้ครับ ที่จอดรถอยู่ข้างบนนะครับ ตอนนี้ก็มีเสื้อชูชีพให้นะครับ เดี๋ยวไปชมห้องน้ำกันนะครับ ห้องน้ำก็ มีชักโครกนะครับ มี มีฝักบัวนะครับ เป็นเป็นน้ำประปานะครับ สะดวกสบายดี ห้องน้ำก็จะประมาณนี้นะครับ ครับผม วันนี้เราก็มากับทีมงานเหมือนเดิมนะครับ ทีมงานตีเรายกนะครับ เมื่อคืนก็ได้ยกจริงๆครับเมื่อคืน
ยกของแท้
ยกของแท้เมื่อคืนครับ นาเป็กครับ นี่นาเป็ก Fishing นะครับ
สวัสดีครับผม
เป็นไงครับเมื่อคืนนี้ครับ
เมื่อคืน หนักไปหน่อยครับผม
หนักไปหน่อย เดี๋ยวเช้านี้ตามลุ้นกันต่อนะครับ
ใช่
อ่อนมั้งเนี่ยกูว่า เบรกว่ะเออ
กินสองขั้นเลยอ่ะ
ยอดยังหมาน
มันหมดแรงก็ไอ้ไอ้เนี่ย
โอ้โห
กำมัง
ใสสวยใสสวย
กำมังนะครับผม
กำมังครับ
ลงกล้องให้หน่อยพี่ มังครับผม
ครับ
โอ้เป็นคนแรกเลยอ่ะใครก็ตุ้มตุ้ม
เอาช็อตดูละ
ครับ
เอาหน่อยพี่เอาเอาชัดๆนะ
ครับผมประมาณ
โอ้ใสสวยเลยครับ เป็นไงครับเมื่อคืนครับนาทัศน์
สวัสดีครับผม เมื่อคืนก็ นั่งหลับครับผม <laughs> เมื่อคืนเงียบหน่อยครับปลาเงียบแล้วครับผม
ครับ
ตอนเช้าน่าจะน่าจะดีกว่าเมื่อคืนนะครับผมก็มาตามลุ้นไปแล้วกันครับ
ครับ ครับผม อันนี้ก็นายเอนะครับอ๋อ
ครับผมสวัสดีครับ
โอ้โหเช้านี้ก็ได้ได้หลายช็อตเลยนะครับเช้าเนี่ย
ไอ้ หลุดเลย
นนท์ครับนักกุ้งครับกำลังพายเรืออยู่ครับ ครับผมเดี๋ยว
เฮ้ยอยู่เนี่ยแล้วขึ้นไหม
ยังไงตามลุ้นตามเชียร์กันต่อนะครับ
อยู่อยู่เมื่อกี้ติดมือ
ตอนนี้ก็เจ็ดโมงยี่สิบนะครับไปครับ
หย่อนไปตะกี้นะ
ต้องเปลี่ยนเหยื่อแล้ววะ
เฮ้ย
เฮ้ยโอ้โห
มาแล้วไซส์สวยๆครับผมโชว์กล้องเลย
เอาเลยครับ สี่สอง
ของผมไม่ไม่ต้องโชว์ไม่ได้เปิด
อะไร
ครับ
วัด อยู่แล้ว
ยืนยืนเลยพี่ไม่ต้องนั่งแล้ว ยืนเลยไม่ต้องนั่งแล้ว
เสื้อตัวไหนเนี่ย คนละตัวกับวันนั้นเหรอ
ครับผมเสื้อตั้งแต่ตีอยู่ปลอมอ่ะ
ยอดไม่ใช่ไม่ใช่เสื้อปลานิลวันนั้นเนี่ย
ไปครับ เอ็กขอไปเช็คหน่อยเนี่ย
หมายแต้มมาครับสังขวาสครับ นะครับกับข้าวเช้านี้นะครับ อ่าฝีมือเชฟ
เดินไป
ฝีมือ เชฟกุ้งนะครับ ไหนพ่อครัวพ่อครัวยกนิ้วเลยพ่อครัว นี่อร่อยชัวร์ ครับ มีไข่เจียว
ผัดกะเพราที่ไม่มีกะเพรา
แล้วก็ผัดกะเพรา ที่ไม่มีกะเพรา นะครับทานข้าวด้วยกันครับ ตอนนี้แปดโมงสี่สิบนะครับเดี๋ยวลุ้นกันต่อนะครับ โอ้ มีปลากระแหนะครับนายเอไปหย่อนตรงท้ายแพนะครับเอาเศษอาหารล่อครับโหไซส์สวยมากเลยครับ นี่ครับดูฝ่ามือนะครับ โหไซส์สวยจริงครับ
สองนิ้วเองถ่ายใกล้
อยู่แล้วอยู่เลยอยู่แล้วเอาเลยไม่ต้องรอแล้ว
ไปแล้วขาดไปแล้วขาด
ว่า อยู่เว้ย อยู่ไหม ปากไหม โอ้โห ดึงนะ ดึงเลย
กระมังครับผม ไซส์สวยอยู่ครับสามนิ้วครับ มาครับสาวบ้านครับเพิ่งตีไปเมื่อกี้นะครับกินมันหมูนะครับ โอ้ได้เรื่องเลยครับมันหมูครับวันนี้ครับ ตามลุ้นตามเชียร์กันต่อนะครับ
ไหนวะเก็บแล้วอ่ะ
ปลาดึงวุดวุดวุด
เอาขึ้นมาได้อยู่แล้ว
ไม่ต้องวัดละโอ้
โอ้โหไม่อยู่แล้ว หัวปลาคันเบ็ดโดน หลังคา ผมซื้อไว้อะไรล่ะ ได้ไหมล่ะ ได้ยังเนี่ย ป้าอะไร
ไม่เกี่ยวเกี่ยวตีสายพี่ยังยกคันอันนี้
ปากฉีกแล้วทีนี้
กินไม่ได้แล้ว
เออเอออ้อมทางนู้นเนี่ย ข้างบนข้างบน
บน บน
ข้างบนเออ
หัวว่า ตัวใหญ่ด้วย
ใหญ่ด้วย ไอ้สังทอดจริงมาเหยื่อทอด
ไม่แจ่มเลยครับ
ว่าจะตามไปกิน
สักวาดครับผม
ไปแล้วไปแล้วกระดิ่งไปแล้ว ลงลงน้ำไป
โอ้โหดูวัดเนี่ยเอาเป็นเอาตายเนี่ยจะบอกว่าไม่ได้อ่ะโอ้โหกำมัง
ปากตรงนี้
วัดแรงจริงยอมจริงอ่ะ
กระมังมาแล้วครับโอ้โหไซส์เล็กเลยครับปากกับฉีกครับเมื่อกี้ เดี๋ยวตามลุ้นกันต่อเลยครับ
อยู่วิ่งไปเลย
เม็ดโมงครับ
กระดิ่งปิวเลย
ตัวครับ
แม่งก็ถามว่าจะเอารถไปเอาขาเปล่า
อ๋อไอ้นี่ เดี๋ยวส่งตลาดไทยเลย รถมารอรับแล้ว
สวยสวย
สวยได้เยอะเลย
ครับหนึ่งแต้มครับกำมังไซส์สวยครับ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยกุ้งกุ้ง
แค่นี้ เขาไม่เปิดหน้าหรอก
อีกทีนึง อันนี้ก็กินได้
จะมากินอะไรตอนนี้วะ เยอะจังวะ
เฮ้ยเดี๋ยวบ่นดิดีแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งวัดนะรอผมก่อน
โอ้ย ไม่อยู่เลย
คลายก่อนแน่เลยวะ
โอ้ดึงนี่เลยอ่ะ
จานโต๊ะนิ่งเหรอ ได้วะ
คันกระโดด
การแทบพุ่ง
คันนั่นนี่เลยอ่ะ
การแทบพุ่งอ่ะ
ไม่เปิดหน้ารอบเหรอ
เปิดอยู่เลย
ไม่วิ่งเหรอ ไม่เดือน ไม่เดือนเหรอ
อยู่
อยู่
ต่อเลย
โอ้
เนาะ
วัดอยู่เลยจะติดต่อนะต่ออยู่ตรงนั้น
ไม่อยู่ อยู่
อยู่
ไม่อยู่
อยู่
ไม่อยู่นี่หว่า
อยู่
พี่ตักพี่ตัก
สวิงสวิงสวิงเนี่ยเนี่ยเอาที่ห้อยอยู่เนี่ย
ครับต้น
โอ้ยทางบอกงี้ไม่ไม่มาแล้ว
โอ้โหเปิดกล้องยังอ่ะเฮ้ยตาตาจริง นะ
อย่าบังกล้องนะอาจารย์
เข้าได้ไหมเข้าได้ไหม โอ้
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวมา
มาแล้วมาแล้ว เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไล่สายไงวะมันไล่มันมันอยู่เรื่องตอนไล่ทัก
โอ้ย
มาแล้วมาแล้วโอ้ยสวย
สายสวยครับผม มาแล้วครับปลาม้าสายสวยครับ
โลได้ ได้ นี่นะครับเชฟนะครับ
ตัดในบุญเลย
เชฟกุ้งนะครับอันนี้อะไรนะครับปลาอะไรครับ
ป่าสังวาส
ปลาสังขวาสนะครับ
นะครับ
โอ้อันนี้คือ
แดดเดียวครึ่งแดด
ครึ่งแดด
ครึ่งแดด
อันนี้ผลงานเมื่อคืนกับเมื่อเช้าของเรานะครับ
ตัวมันถ่าย
โอ้โหแล้วตัวใหญ่เลยนะ
ใหญ่ตัวทักได้แล้วตอนนี้ประมาณแรงแล้วยอม เขาล็อกหน้าจอไว้หรอ
เอาเลยอยู่นะ
ลองมัดแบบเบาๆได้พี่อัด นิ่มนวลนะนิ่มนวลรู้จักนิ่มนวลไหม ไปแล้ว ไปแล้ว เอาอือ
แสดงว่าคุณกับชโดมากจัดเนี่ย
ของที่เราคุ้นเคย มาแล้วครับสังขวาสครับนี่
กินนี่กินนี่มา
แน่มาส่งท้ายนั่นนะ
ครับตอนนี้ก็ บ่ายสอง
น้องมาส่ง
ครึ่งแล้วนะครับ อ่าเดี๋ยวผมลงเบ็ดชุดนี้ก่อนนะครับอ่าแล้วผมก็จะไม่ลงนะครับจะเก็บเบ็ดแล้วครับได้เวลากลับกันนะครับ เดี๋ยวตามนู้นกันอีกไม้นะครับไปครับ ครับตอนนี้ก็เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปของเอ่อตกปลา เอ่อแพน้าอู๊ดเอ่ออำเภอไชโยจังหวัดอ่างทองแล้วนะครับ ผลงานโดยรวมก็ก็ถือว่ามีแต้มอยู่นะครับมีปลากระมังไซส์สวยๆส่วนมาก
เฮ้ยกระดิ่งไหนน่ะ
ส่วนมากก็จะเป็นปลากระมังนะครับ
กระดิ่งพี่อ่ะ
ปลาตะโกก็ ก็มีอยู่แต้มแต้มหนึ่งแต่ว่าหลุดไปนะครับ มีเมื่อคืนที่ลงเบ็ดไปก็ก็เงียบๆนะครับปลาก็ไม่ค่อยเข้าเท่าไหร่ครับ ส่วนมากปลาจะมากินตอนเช้านะครับประมาณหกโมงครึ่งนะครับแล้วก็ อ่ามาถึงประมาณสิบสิบโมงครับก็กิน ก็กินถี่อยู่นะครับ อ่าจากประมาณสิบโมงกว่าก็มาถึงบ่ายบ่ายโมงก็เงียบๆอยู่นะครับ ก็จะมีนาทัศน์นะครับ ที่ได้ประมามาแต้มหนึ่งก็สวยๆครับ นี่ไซส์ประมาณไซส์ไซส์โลได้อยู่นะครับ เดี๋ยวมาชมผลงานปลารวมกันเลยนะครับ
ปลาตะโกก
แผ่นละตัวเลยนะ เมื่อกี้อ่ะ โอ้ โหเยอะนะ
อยู่
กระแห่ดิกระแห่ปุ่นนานนี่เนี่ย
แต้มได้
สุดยอดยอดเลยว่ะใหญ่ปะล่ะ
แผนที่ดีมากเลยนะ
นะใหญ่ปะล่ะ
แผนที่ดีก็
โอ้ยได้ได้ไหม
ครับเดี๋ยวมาชมผลงานปลารวมกันนะครับ จะมีส่วนมากก็จะเป็นกระมังนะครับ อ่าแล้วก็จะเป็นปลาม้านะครับอันนี้ ของนทัศน์นะครับนะครับ ในไซส์สวยครับนี่ไซส์โลเลยครับ
สองตัวนี้ได้
แล้วก็จะมีตะโกกแต้มหนึ่งนะครับ
หนึ่งทีนะได้เอาไว้ผม
อ่ากระมังนี่ไซส์สวยเลยครับจะประมาณห้าหกตัวโลนะครับไซส์สวยเลยนะครับ นี่ครับดูนิ้วนะครับ มีปลากระแหอยู่สองแต้มนะครับอันนี้นาเอเขาไปวัดอยู่ที่ หลังแพนะครับ ครับผลงานโดยรวมก็ประมาณนี้นะครับ
มีอะไรได้ไหมเอาเตียขึ้นเลย ง่ายนะ
ครับ
ต้องเป็นแผ่นว่ะต้องเป็นแผ่น
สำหรับคลิป
ปลาที่แต่ปลาที่มัน
ตกปลาแพนะอูนะครับผมก็ขอจบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวจะไปทำคลิปที่ไหนหรือว่าจะไปตกปลาที่ไหนฝากนะกดไลค์กด subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องตกปลาช่องเล็กช่องนี้ด้วยนะครับครับสำหรับวันนี้ก็สวัสดีครับแล้วเจอกันใหม่นะครับ